แต่ส้มคักเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ว่าสิพามากินส้มพี่น้องค่ะ กินส้มยามเที่ยง ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านน้องชายอยู่เนาะค่ะเนาะ มาแซ่บๆนำกันนะคะ บักนาวมาจากต้นเลยค่ะ นี่บักม่วง แก้วขมิ้นค่ะพี่น้องค่ะ นี่แจ่วปลาแดกนะคะ บ่แม่นน้ำปลาหวานนะคะพี่น้องค่ะ แจ่วปลาแดกตอน มา มาค่ะ ขอลองแจ่วปลาแดกก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวคั่วพร้อมค่ะ มาค่ะ พริกเกลือค่ะ พี่น้องค่ะ แจ่วปลาแดก ซอยหอมใส่ค่ะ บักนาวพี่น้องค่ะ เทียบบ่เข้าละบัดนี้ อ๋อ สิกินกับหยังนี่ค่ะ กับพริกเกลือบ่ค่ะ หรือสิแจ่วปลาแดกเนาะค่ะเนาะ น้ำลายแตก <laughs> บ่ติดค่ะ เอาแจ่วปลาแดกแล้วกันพี่น้องค่ะ มาแล้วนะ <coughs> คุยเข้าไปค่ะ กินได้บ่ล่ะพี่น้อง แต่ส้มคักเนาะค่ะเนาะ ว้าย พี่น้องค่ะ ส้มแฮงค่ะ บักนาวน่าจะสู้บ่ไหวแล้วค่ะ กินบักม่วงไปแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ส้มคักค่ะ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยพี่น้องค่ะ เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ ส่วงนะคะ ส่วงค่ะ ส่วง ส่วงแล้วก็ซื่นนะคะ เอาไหม
สวัสดีครับ
มือดำดำ
แม่ครับ ขอจิ้มกับน้ำจิ้มหน่อย
เอาได้
เผ็ดปะ
เผ็ดนิดนึง ได้ไหม
เออ เผ็ดละ
ลูกหลานมาเมืองมาเฝ้าพี่น้อง เนาะ ปลาแดกตอน คักขนาดค่ะ พริกเกลือค่ะ คักค่ะพี่น้องค่ะ ส่วงค่ะ ส่วง เข็ดแข้วย้อนอยู่เด้ค่ะ ใส่บักนาวสู้บ่ไหวเด้อค่ะพี่น้อง กินไปหน่วยหนึ่งว่างั้น โอ้โห ค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ว่าขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ